งานนี้นะคะทางชมรมสมาพันธ์สื่อมวลชนแห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยจัดขึ้นแล้วก็ได้ประกาศผลรางวัลเยาวชนนักธุรกิจดีเด่นต้นแบบนะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นไทยหันมาเป็นเจ้าของกิจการกันค่ะ พลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัติที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลเนตรอัยราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะจัดขึ้นที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โดยมีเยาวชนนักธุรกิจดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จในการบริหารจัดการของธุรกิจวัยรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีจนทำให้เกิดการยอมรับและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยจำนวนมากในหลากหลายสาขานะคะและเพื่อยกย่องเชิดชูให้ผู้รับรางวัลมีกำลังใจและสานต่อการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับคนรุ่นใหม่ในจำนวนนี้มีนายนพวิทย์สัตย์เพลิดพรายอายุ ยี่สิบสอง ปีประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดบริษัท Happy เอ็ม พี เอ็ม จำกัดได้รางวัลสาขาส่งเสริมอาชีพดีเด่นถือเป็นผู้บริหารที่อายุน้อยค่ะแล้วก็เป็นต้นแบบในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นไทยมีความมุ่งมั่นและพยายามที่จะสร้างธุรกิจตามกรอบความคิดของตนเองให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจครับ เพราะว่าจริงๆแล้วความสำเร็จของผมที่แท้จริงแล้วคือการที่เราได้มีส่วนรู้นะครับว่าเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชีวิตคุณภาพของคนคนหนึ่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นเป็นความสำเร็จที่ต้องเรียกว่าปลาบปลื้มมากๆครับใช่อืมก็อยากจะฝากนะครับถึงวัยรุ่นนะหรือหรือว่าคนรุ่นใหม่หลายๆท่านนะครับ ให้กล้านะครับ กล้าทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะครับ แล้วเราจะได้สิ่งที่เราไม่เคยได้นะครับ จง ไม่ว่าเราคิดจะทำอะไรครับ ขอให้ลงมือทำอย่างจริงจังนะครับ แล้วว่า ตั้งใจลงมือทำแล้วก็ไม่ว่าจะยังไงผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพอยู่แล้วครับ
องค์กรของเราก่อตั้งมาปีนี้ สิบเก้า ปีแล้ว ครับ ซึ่งตรงนี้เราส่งเสริมอาชีพให้กับบุคคล สร้างนักธุรกิจ สร้าง งานให้กับกับบุคคลไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย ทั่วอาเซียนนับแสนคนแล้วนะครับ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจ นะครับขององค์กรของเรา Happy เอ็ม พี เอ็ม แล้วก็วันนี้มาแสดงความยินดีกับลูกชายนะครับ